ไกล เราอภิปรายในสภา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั๋วช้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโปงปฏิบัติการของกองทัพเพื่อใส่ร้ายป้ายสีสร้างความขัดแย้งให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดงบของกองทัพที่เราสำเร็จไปแล้วกว่า 30,000 ล้าน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนในอดีตเคยทำได้มาก่อน ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ พรรคก้าวไกล ถ้าได้เป็นรัฐบาลหลังจากนี้ เราจะทำในสิ่งที่ไม่ว่ารัฐบาลไหนในอดีตเคยทำมาก่อน แล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยตลอดไป สุดท้ายนี้พี่น้อง ผมอยากจะเรียนกับพี่น้อง ว่าพรรคก้าวไกล เราไม่ได้มีดีแค่เฉพาะนโยบาย เราไม่ได้มีดีแค่ความชัดเจนในเรื่องของจุดยืนทางการเมือง แต่ผมต้องเรียนกับพี่น้อง ว่าแม้แต่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็มีเหนือมากกว่าพรรคการเมืองอื่น ผมลองยกตัวอย่างให้กับพี่น้องฟัง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เป็นคนที่มีคุณสมบัติเคยผ่านประสบการณ์ทางการเมืองในสภาตลอด 4 ปีที่ผ่านมา เป็นคนที่เคยได้เข้าไปมีส่วนร่วมสังเกตการณ์ในการทำงานของฝ่ายบริหารในอดีต เป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านภาคธุรกิจ ที่เชี่ยวชาญและรู้ว่าการทำธุรกิจในประเทศนี้ควรจะเป็นยังไง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นคนที่เดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้อง เดินไปทั้งตลาด เดินเข้าไปในริมคลอง เดินแม้กระทั่งช่วงโควิด ทุกช่วงเวลาที่มีความยากลำบาก คุณพิธาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องตลอดมา ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ ทั้งประสบการณ์ทางการเมือง ทั้งประสบการณ์ในภาคธุรกิจ ทั้งประสบการณ์ในระหว่างประเทศ ผมมั่นใจจริงๆ ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงนี้ พรรคก้าวไกลไม่ได้มีความใหม่ เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่พรรคก้าวไกล มีทั้งประสบการณ์มีทั้งบทเรียน และที่สำคัญ เรามีสิ่ง ที่ผมอยากจะใช้คำว่าเราจะไม่มีวันยอมแพ้ให้กับใครเด็ดขาด พรรคก้าวไกล เราผ่านประสบการณ์การถูกยุบพรรคมาแล้วครับ เราเข้ามาทำหน้าที่ในสภาแค่11 เดือน ยังไม่เคยเป็นฝ่ายบริหารเขาก็ยุบเราแล้ว ถามว่าเราเจ็บปวดไหมกับการที่อนาคตใหม่ ถูกยุบ ผมพูดตามตรง โคตรเจ็บใจเลยว่ะ เจ็บใจชิบหายเลย แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง ว่าแม้เราจะเจ็บปวด แต่เราไม่เคยกลัว เราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความกล้า เราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความตรงไปตรงมา และเราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความต้องการ ที่จะทำให้มั่นใจว่าไอ้คนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ จะไม่มีวัน ได้ในสิ่งที่ต้องการ พวกเขา อยากให้พวกเราหยุด พวกเขา อยากให้เรายอมแพ้ พวกเขาเชื่อจริงๆว่าถ้ายุบพรรคอนาคตใหม่ไปแล้ว พวกเราจะหมดแรงในการทำงาน แต่ผมบอกกับ ทุกคน ให้ทุกคนเป็นพยาน ว่าไม่มีวัน ที่จะเห็นพรรคก้าวไกล ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด ถ้ามันคิดรัฐประหาร ถ้ามันคิดรัฐประหาร ถ้ามันคิดจะรัฐประหาร เราจะปฏิรูปกองทัพ ถ้านายพล มันว่างนัก เราจะลดจำนวน ถ้าทหารเกณฑ์ที่มันเอาไป เพื่อไปเลี้ยงไก่และซักกางเกงใน เราก็จะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ถ้ามัน สัมปทานค่าไฟฟ้าเอาเปรียบประชาชน เราก็จะลดค่าไฟ และพูดคุยกับไอ้คนที่รวยที่สุดว่ามึงต้องยอมให้ประชาชน เพราะกู ไม่ได้เป็นหนี้พวกมึงเว้ย กูเป็นหนี้ประชาชนแต่กูไม่ได้เป็นหนี้ไอ้พวกนายทุนขุนศึกศักดินาเว้ย ถ้ามัน ใช้กำลังตำรวจ ในการจับคนเห็นต่างทางการเมือง เราก็จะปฏิรูปตำรวจ ถ้ามัน ค้ายา และมีพรรคการเมืองบางพรรคไปเกี่ยวข้องด้วย ก็อย่าให้กูต้องเป็นรัฐบาลเพื่อจัดการพวกมึงล่ะ พี่น้องครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า ในฐานะพรรคการเมือง หน้าที่ของพรรคการเมือง คือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นพรรคการเมืองแล้ว กลัวเขาจะรัฐประหาร กลัวเขาจะมายุบพรรค กลัวเขาจะมากลั่นแกล้งทางการเมือง เรียนตามตรงอย่ามาตั้งพรรคการเมืองแล้วปล่อยให้ก้าวไกลบริหารประเทศเลยครับ สุดท้ายนี้14 พฤษภากาพรรค14 พฤษภากาพรรค ให้ใครเป็นนายก ด้วยการกาเบอร์ ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยมีคนตะโกนเบอร์ 20 สักอย่างนะครับพี่น้อง ไอ้วันนี้เนี่ยผมไปเดินหาเสียงกับพี่ปวิตาเนี่ย มีคนชู2 นิ้วอยู่หลายคนนะครับ เอ๊ะตกลงแล้วนี่เขาชูให้ใครครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่14 พฤษภาคมนี้เลือกพรรคอะไร เลือกให้ใครเป็นนายก ด้วยการกาเบอร์ ต้องกาบัตรกี่ใบ ดังนั้น14 พฤษภาเลือกพรรค ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจ เราจะเห็นก้าวไกลเพื่อทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณครับ